สวัสดีครับ นุชโก้พาเที่ยวชมสวนนะครับเด้อมื้อนี้ผมสิพามาเมือง เขาดอนกบ่ค่อยมักเด้อครับเด้อนี่ครับ เห็นบ่ครับ พี่น้องเห็นห่วงเขาบ่ครับนี่ นี่ครับ เพิ่นเป็นเขาซ่อนห่วงไหมครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้องจะเห็นแต่ใบเขานะครับนี่แต่ว่า เขาเนี่ยอยู่ข้างล่างนะครับครับ ครับ นี่ครับห่วงเขาเพิ่นจะอยู่ข้างล่าง คนขี่ผ่านไปผ่านมาว่าเอ้า นกคือบ่ลงเขาดอยอหย่างน้อนกคือบ่ลงน้อเพิ่นว่า ผมเลยมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องมึง เขาดอพันธุ์นี่ของนกบ่ลงครับเห็นบ่ครับเพิ่นเผิน ห่วงเพิ่นอยู่ข้างใต้เพิ่นจะเห็นแต่ใบครับลูกนี้ครับนกเพิ่นเลยบ่ค่อยมักครับเพราะว่ามันมีใบหลาย ใบใบมันจะตั้งขึ้นนะครับ ถ้าแม่นนกบินผ่านเพิ่นเผินนกก็สิคือว่าเป็นเขาธรรมดานะครับนี่เนี่ยเขาดอยอีหลีเด้นี่นี่ เขาวันนี้กำลังกำลังกลมครับ <laughs> เห็นว่ายาย เจะเห็นนกอยู่ว่ายาย คนคนขี่รถผ่านไปผ่านมากอะเอ้านกคือบ่กวนเพิ่นว่า ใบมันแหมยายนี่ใบมันนี่ครับมันมัน มันมันซ่อนห่วงไหมยาย ของห่วงอยู่ข้างใต้ <laughs> ไอ้เขาเขาดอซี่พี่ครับ เขาดอซี่พี่ตองแปด ของนกบ่ค่อยลง ครับเมืองเดี๋ยวนี้ นี่
ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
เออเป็นข้าวเหนียวครับ แต่แต่ว่าสีสีเขามันจะคือสีข้าวเจ้าไหมครับยายมันจะสีเหลืองเหมือนอ่อนๆใช่ไหม
เออ
เว้นเวลาเอิญเพิ่นมาสีเขาเพิ่นก็ว่าแต่ข้าวเจ้า
เออ
ผมก็ว่าข้าวเหนียวข้าวเหนียว
มันบ่สูงเนาะ
ครับ
ว่ามันสูงเนาะ
ยาย ยายเพิ่นมาถามว่า เขาดอยหยังคงนกคือบ่กวนเป็นหยังคือบ่ได้ตีสังกะสีคือเขา
อืม
<laughs> เห็นว่ายาย
อืม
เจ้าอื่นตีสังกะสีบ้งเป้งบ้งเป้งอยู่
เมื่ออันสองให้เกิดไรอยู่ว่าสัน
บ่ครับมันมันเป็นน้ำนุ่มหรอบ่
เป็นน้ำนม
บ่ครับ คนถามหลายเจ้าอยู่เด้เอ้าเขาโมโตมันคือบ่มีนกเพิ่นว่า
บ่มีอีหลีเด้ เลี้ยวมากก็บ่เห็นบ่เถื่อ
แม่นครับ บัดยายพรนั่นตีอยู่ปังๆอยู่บ่
เอ้ยไล่อยู่เบิดมือ อันนี้ก็ลงอยู่แต่ว่าก็บ่หลายคือปีกายนี่ มันมันมัน
บ่หลายแล้วมันมีผู้กินซอยอยู่ทางบน
มันมีผู้กินทางผุนแน่
เทิงยายดมพร้อม
อืม
เห็นเห็นว่าสันจนของของยายเห็นห่วงมันว่าสัน มันก็มันจะเป็นใบตั้งอย่างสิแม่ยาย
เนาะ
แม่นครับ เขาซ่อนห่วงมันเลยบ่ลง
อืม
จักจักว่าเขาเขาขายพันธุ์ใดให้เพิ่นบ่
สอบละพันแปดเพิ่นมา
ฟ้า
เพิ่นซื้อ
เขาหลอกขายเขาดอให้
เม็ดมันนั่นเป็นคือเม็ดข้าวเจ้านี่
นี่ครับคือคือกันครับ
เออเม็ดคือกัน
สีมุนๆคือคือกัน
เอาเอามาบ่
<laughs> เพิ่นเอาควายดอนเมื่อแล้วครับนะ <laughs> แม่กะดอนลูกกะดอนครับ ขนหลายมันคือเป็นตะแพงเนี่ยตัวนี้
ฝนบ่ทันหล่น
ยายเพิ่นย่างมาถามว่า เขาดออีหยังคือบ่มีนกลงเพิ่นว่า <laughs> ยายเพิ่นก็สงสัยบัดเจ้าอื่นคือ ตีสังกะสีอยู่ปัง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 อยู่เพิ่นว่า นี่ครับ บ่มีแล้วเพิ่นนะครับมันมีแต่ใบห่วงมันอยู่ข้างใต้อยู่ครับ นี่ ข้าวเหนียวนั่นเด้อครับเด้อข้าวเหนียวซีพีตองแปดครับ ข้าวเหนียวซีพีตองแปดครับ มันเป็นข้าวดอ ข้าวซีพีตองแปดนี่เป็น ข้าวกอขอสิบครับ อันฝ้ายแม่นี่เป็นข้าวกอขอสิบครับ ข้าวสกลนครเป็น เป็นพอครับสองพันผสมกันครับ ข้าวกอขอสิบครับข้าวสกลนคร ผสมเอากันออกมาเป็นข้าวซีพีตองแปดนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องสนใจพันธุ์ก็ แนะนำนะครับเด้อ แต่ว่าผู้ใดบ่มักไล่นกนะ นี่ครับ เขาต้นเพิ่นก็บ่ค่อยสูงนะครับ ประมาณเมตรสิบครับ ถ้าย่างงามนี่ เมตรยี่สิบห้า ถ้าย่างปกติก็ประมาณเมตรครับ ที่ครับห่วงเพิ่นครับนี่เห็นบ่ เห็นห่วงเพิ่นบ่นี่ นี่ครับ เม็ดเพิ่นจะคือเม็ดข้าวเจ้าเนี่ยครับสีสีข้าวเพิ่นก็ สีคือข้าวเจ้าสีเหลืองอ่อนๆนี่ครับ เดี๋ยวเห็นแต่ใบพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมสิไปถ่ายอัน เขาเขาดอที่นกลงนะครับเด้อเขาดอที่นกมักกินนะครับเด้อเดี๋ยวผมจะพาไปถ่ายเด้อ ว่าเขาดอที่นกมัก มันเป็นยังไงครับ อันนี้เขาลบห่วงนะครับเด้อเดี๋ยวจะพาไปเมืองเขาดอ ที่นกมักเด้อครับเด้อ เขาดอนะครับเด้อนี่ที่มันโชว์ล่วงครับนี่ครับเห็นบ่ พี่น้องเลี้ยวเลี้ยวเห็นแต่ห่วงเขาครับ นี่ครับเพิ่น ได้ยินเสียงไล่นกบ่ครับเนี่ย เพิ่นมันไล่นกอยู่นี่ในสองอาทิตย์แล้วครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่นะ อิตาลีโตนเขาเจ้าครับ เทิงเสือเทิงผาเอามาแขวนไว้ครับหุ้ม นี่ครับ เขามันจะโชว์ห่วงครับพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวเห็นแต่ห่วงเขาเลยครับนี่บ่เห็นใบเขาเลยครับ นี่แหละครับ อันนี้ผมบ่รู้นะครับว่าเป็นเขาพันธุ์ใด เดี๋ยวเห็นแต่ห่วงครับนกเพิ่นเลยลงมากินดูครับ นั่งเฝ้าครับผู้หนึ่งอยู่อีกส่วนหนึ่งผู้หนึ่งอยู่อีกส่วนหนึ่งครับ เดี๋ยวเห็นแต่ห่วง แตกต่างบ่ครับกับพันธุ์ของผมครับ แตกต่างกันอยู่เด้ นี่ครับ อันนี้เขาดอแล้วครับนี่ เขาเพิ่นออกพร้อมกันกับผมครับแต่ว่าเขาผม นกบ่ได้ไล่ครับแต่ว่าเขาเพิ่นนั้นไล่ไล่นกครับ นี่ครับ เทิงตะไคร้เทิงหยัง เอาไว้ไล่ครับเทิงตีสังกะสีครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นตัวเลือกเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย ตัวเลือกของการเฮ็ดนาเด้อครับเด้อ ถ้าผู้ใด อยากใส่เขาหยังก็เลือกเอาศึกษาพันธุ์เขาครับ นี่ครับ นี่แต่ห่วงครับ ของผมกับห่วงหลายคือกันเด้อแต่ว่าเพิ่นซ่อนเห็นบ่ครับนี่ อันนี้นกบินมาเพิ่นก็เห็นห่วงเขาเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เตรียมอุปกรณ์เทิงเสือเทิงผาเทิงเข่าเทิงน้ำเทิง ขุถังกะละมังหม้อครับเอาไว้เคาะเอาไว้ไล่ นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นครับ เอาเป็นว่า พอสำนีก่อนนะครับเนาะ นุชโก้พาเที่ยวชมสวนก็ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อ ให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ